สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มาสู่กับก็วันนี้ก็จะขอทำการรวมการ์ดเลยนะครับผมก็อีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์ของ Dark ลิลิธ หรือว่าแล้วก็ลิลิธสีเลือดด้วยละกันนะครับผมก็เอาจริงๆนะ ผมอะจะได้ลิลิธที่ถูกปลุกแล้วแต่ประเด็นมันมีอยู่ว่าคือผมขาดอีปิ่นอะเออขาดไอตัว พวกปิ่นปักผมอะอันเดียวเองใช่แล้วมันเหลืออันเดียวแล้วคือประเด็นดูเพชรผมเหลือแค่สามสิบเพชร คือเหลือน้อยมากนะครับผมเหลือน้อยแบบน้อยโคตรเลยแล้วคือตอนนี้คือผมมีเงินอยู่ สามเอ็ม กว่าแล้วดูนะ ตอนนี้คือมีวัตถุดิบอะพร้อมแล้วอ่าผมพร้อมแลกลิลิธที่ถูกปลุกเลยนะครับผมแต่ปัญหาคือผมขาดแค่ไอ้ใบเนี้ยขาดแค่ใบเดียวถ้าได้นี่คือจบเลยนะครับผมได้นี่คือจบเลยตัวแรกแพ็คแพ็คของพิเศษมันเป็นแพ็คอะไรอ่ะอันนี้คือผมไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็เราก็มาแลกแล้วกันเนาะโอเคซึ่งวันนี้แน่นอนเราจะทำการรวมการ์ดกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะขอพาทุกคนไป ดูกันว่า ของที่เรามารวมนะที่นี้มีอะไรบ้างก็เริ่มแรกจะมีเออ เขาเรียกว่าแรปเปอร์มีแรปเปอร์มีจันเจ้ามีเขา เขาเมซิลมีเจ้าหญิงเกียวด้ามีดาร์กโอลีนมีอาชามีดาร์กเรนมีเซลลี่แล้วก็ลิแล้วก็ลิลิสีเลือดเลยนะครับผมก็ เอาตามนี้เลยกันนะครับผมก็ คลิปจะเป็นยังไง ก็โปรดไปรับชมกันด้วยนะครับผมอ้อแล้วก็อย่าลืมเราต้องเก็บเก็บปิ่นไว้กับเก็บลิลิสีเลือดไว้ทั้งหมดสี่ใบ ที่เหลือรวมแม่งเลยนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมขอทำการเร่ง speed ในการรวมเลยนะครับผมโอเคเราจะทำการเร่งกันเลยนะครับไปกันเลย
รู้สึกยังรวมไม่หมดเลยเนี่ยตอนนี้ ประเด็นเนี่ยต้องรีบรวมเนี่ยเนี่ยตอนนี้คือใกล้ใกล้จะถึงจุดที่เราต้องทำการรวมสิบการ์ดละเอาละเร็วตอนนี้เราต้องการอีกเดี๋ยวผมเอานี่แล้วกันนะเก็บถุงมือลิลิไปเยอะแยะหนึ่งแล้วกันโอเคมาเดี๋ยวตอนนี้คือเวลสามละ
เกิดมันไม่ได้อี มันไม่ได้ลิลิที่ถูกปลุกหรือว่าได้เป็นลิลิที่ถ้าเกิดไม่ได้ลิลิที่ถูกปลุก ก็ <laughs> จะร้องไห้ละคือผมทำมาหลายเว้นแล้วไงมาเว้นเนี้ยแล้วคือเว้นเนี้ยคือกำลังจะได้แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ก็ เจ็บใจมากเลยถือว่าเจ็บเจ็บใจสุดๆเลยนะครับผมโอเคเรามีทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันนะครับผมเจ็ดคู่ ดูดิว่ามันจะเอาอะไรมาให้ นะครับผมมาคู่แรกนะผมคู่แรกรู้สึกจะ คือถามว่าสี่ตัวล่างอ่ะมึงอย่าเอามานะไอตัวบนๆอ่ะเอาเอามาเถอะ โอเค มาแพ็คแรกรวมเปิดมาเป็นโอ้โหจันเจ้า เออเปิดมานี่ก็เป็นจันเจ้าเลยตัวที่สองครับเปิดมา รวมเลยครับผมเป็นเป็นโหจันเจ้า เออหลอกหลอนอีกอ่ะตัวที่สามครับผม เปิดมา รวมเป็นเป็นเป็นจันเจ้า ไอ้เหี้ยได้แต่จันเจ้าบ้าปะเนี่ยเดี๋ยว อย่าบอกว่าจันเจ้าอีกนะโอ้โห จันเจ้านรกแตกเลยพ่อคุณจันเจ้านรกแตกเลยพ่อคุณอย่าบอกอีกนะเฮ้ยเอาเมียซิล มาครับผม ตัวต่อไปไม่เคยรวมได้ตัวล่างเลยเหรอถามหน่อย ตัวล่างๆมันยังไม่ให้โหแรปเปอร์แจ็คสัน ใบสุดท้ายโอ้ อยากจะร้องไห้น้ำตาเล็ดเลย เล็ดจนถึงทรวงในโอ้โห เค็มโคตรโคตร คือแบบเค็มเหี้ยมากเป็นอะไรที่แบบเค็มสุดๆเลยอ่ะโอ้โห อ่ะ โอเคเกลือก็อ่ะตามนี้เนาะเกลือโคตรเลยนะครับผมเงินตอนนี้คือจากสามล้านเหลืออยู่สี่แสนหกอ่ะ หมดตูดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะตอนเนี้ยโอ้โห สุดยอด เกมคือคนอื่นแม่งได้แบบคนอื่นได้ตัวล่างกันถือว่าเยอะนะแต่ทำไมผมไม่ได้อ่ะอ่ะผมก็ยังงงอยู่แบบดวงผมไม่แข็งใช่ไหมบอกเออถ้าดวงผมไม่แข็งก็ได้ไม่สุ่มก็ได้ประเด็นอ่ะโอ้โห สุดยอด เลยนะครับผมโอเคขายครับเดี๋ยวผมขอขาย A ครับไอ้นี่ก่อนออกออกไปไกลก่อนเนี่ยแม่งอย่างเยอะโอเคขายครับขายขาย ตอนนี้คือแบบถึงขั้นขายการ์ดกินอะ ถึงขั้นขายการ์ดกินอะแบบสุดยอดเลย นะครับผมตอนนี้มีทองอยู่ตอนนี้มีอยู่ที่หนึ่ง เอ็ม สองแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับผม โอเคซึ่งวันนี้รู้สึกได้อะไรกลับมาพูดเลยว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย บอแบนะครับผมไม่มีอะไรกลับมาเลยสักอย่างเดียวสิ่งที่ได้ก็ <laughs> จันเจ้าจันเจ้าแล้วก็จันเจ้าคือแบบ เยอะโคตรเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมว่าไม่มีอะไรมากอะเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าทำการสุ่มครั้งสุดท้ายจะสุ่มให้หมดเลย ดูซิว่าจะให้ไหมไอใบเนี้ยต้องให้อะถ้าไม่ให้นี่คือโกรธอะนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขอทำการจบคลิปนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย